สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หมอจะพาทุกคนไปรู้จักกับศาสตร์แห่งการพยากรณ์ที่ลึกลับ และแม่นยำ ศาสตร์อักษรรูน คือพลังโบราณจากแดนน้ำแข็งที่หลายคนยังไม่เคยรู้จัก อักษรรูนคือสัญลักษณ์เวทมนต์จากชาวไวกิ้งโบราณ แต่ละตัวอักษรไม่ได้เป็นแค่ตัวหนังสือ แต่มันคือพลังงานที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ พลังจิต และโชคชะตา เราสามารถใช้รูนทำนายทั้งเรื่องงาน ความรัก การเงิน หรือแม้แต่คำแนะนำในวันที่ใจสับสน และที่สำคัญ ศาสตร์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องการทำนาย แต่ยังช่วยให้เรารู้จักตัวเอง เข้าใจโลก และดำเนินชีวิตได้มั่นคงมากขึ้นอีกด้วย ถ้าอยากรู้ว่ารูนจะบอกอะไรกับคุณ กดติดตามไว้เลย แล้วมาร่วมเดินทางในโลกของรูนไปพร้อมกันกับแม่หมอนะคะ ใครที่อยากให้แม่หมอหยิบรูนทำนายเฉพาะตัว ทักมาหาแม่หมอได้เลยนะ